โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม DopyBoi ครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาเกมกับเกม TABS อีกแล้วอุ้ยลิ้นพันอะไรวะเนี่ยคือถ้าผมวันนี้นะผมเราก็จะกลับมากับโหมดแชมเปี้ยนอีกเช่นเคยนะผมตอนนี้เราเล่นโหมดแชมเปี้ยนถึง The Adventure วันนี้ <laughs> อุ้ยวันนี้ทำไมมันลิ้นพันแปลกๆวะวันนี้นะผมเราก็จะมาต่อเลยดีกว่าจาก EP ที่แล้วนะผมEP นี้เป็น EP ที่ 7 แล้วหรือเปล่าเฮ้ยนี่เลยเป็นอัศวินนะผมสู้กับอัศวินในงบกี่บาทวะเนี่ยเอ้ยนี่มันมีโล่ด้วยเว้ยในงบ180 บาทครับผมจะเอาอะไรไปดีนะ นี่เลยมนุษย์หินต้องสู้กับมนุษย์หินเท่านั้นบอกเลยว่ามนุษย์หินคนนี้เนี่ยมีความสามารถในการปาหินเป็นขั้นเลิศนะครับผมมาคนนี้ก็จะเป็นโล่ดูซิว่าโล่ของอัศวินเนี่ย จะป้องกันมนุษย์หินของพี่ได้หรือเปล่านะครับนี่เลยเป็นไง ป้องกันไม่ได้หรอก แบบที่เดียวแตกเลยครับน้องๆดูดิโคตรตึงครับผมมนุษย์หินพี่นะครับมาแมปต่อไปครับผมโอ้ยทำไมมันมีอะไรเนี่ยกองทัพอัศวินเยอะแยะเลยวะเนี่ยเฮ้ยตัวนี้มีขวานด้วยเฮ้ย ขวานเกิดอะไรขึ้น หรือว่า ปิง เฮ้ย ได้ผู้ประหารชีวิตขวานยักษ์มานะผมอุ้ยดูสิว่าจะเอามาสู้กับอัศวินได้หรือเปล่าแต่ผมมีงบให้เท่าไหร่เว้ย 4,000 ครับผมดูที่ Secret นะครับผมเมื่อกี้ผมได้นี่ใช่ไหม มาเอามาดูเลยดีกว่าครับผมว่าจะสามารถสู้กับอัศวินได้หรือเปล่านะผมทุกคนมาดูกันเลย นะครับนี่เลยนะผมเป็น ผู้ประหารชีวิตของนักโทษดูว่าจะประหารชีวิตพวกอัศวินได้หรือเปล่านะครับนี่เลยฟันอุ้ย ยังโหดนะผม ตายไปซะเจ้าพวกอัศวิน บังอาจมาสู้กับ มาสู้ <laughs> กับ คนประหารชีวิตเขาเรียกว่าเพชฌฆาตหรือเปล่าไอ้มาสู้กับเพชฌฆาตนะผมดูสิเพชฌฆาตพี่จะสู้ได้หรือเปล่า ดูเหมือนว่าเพชฌฆาตพี่จะสู้ได้ครับผมนี่เลยฟันโอ้โห ตึงจัดครับผม เป็นไงเพชฌฆาตพี่เก็บเรียบครับผมทุกคนบอกเลยว่าเพชฌฆาตพี่แม่งตึงจัดหุ้ยฝั่งนี้มีช้างถึง4ตัวเลยหรือช้าง4ตัวพี่จะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ยในงบ 8,500 นะผมพี่จะเอาฝูงแรปเตอร์แล้วกัน นี่เลยพี่จะเอาฝูงแรปเตอร์ของพี่ไปจัดการช้างให้หมดนะครับผมดูสิว่าฝูงแรปเตอร์ของพี่จะจัดการช้างทั้ง4ตัวได้หรือเปล่านะครับจัดการฝูงแรปเตอร์ นี่เลย ตายครับผมช้าง1ตัวตายไปแล้ว นี่เลยเฮ้ยฝั่งนี้ก็ตายครับผมเหลือแค่ตัวเดียวฝั่งนี้นะครับดูซิว่าฝูงแรปเตอร์พี่จะจัดการได้หรือเปล่า นี่เลยฝูงแรปเตอร์ที่กระหายเลือดเรียบร้อยครับผมตายไปนะผมสำหรับช้างนะครับโอ้โหเครื่องยิงลูกระเบิดโอ้โหผมจะสู้ไงวะเนี่ยผมต้องสู้ด้วยพลธนูที่โหดที่สุดในโลกนะครับผม อะไรดีวะ <laughs> คิดไม่ออกแล้วผมทุกคนหรือเราจะเอานินจามาดีไม่เอาดีกว่าเอานี้ดีกว่าครับผมนี่เลยมือปืนโลกพระจันทร์หรือเปล่าวะเนี่ยอุ้ยไม่รู้แต่ หุย ยิงแป๊บเดียวตายครับผมดูซิว่าเหลืออีก3ตัวเนี่ยจะยิงเครื่องยิงลูกระเบิดได้หรือเปล่านะครับจัดการมันเพื่อนยิงไปเลยเอาทำไมมันนิ่งโอเคเรียบร้อยครับผมเหลือเพียงแค่1ตัวเท่านั้นนะผมก็คือตัวนี้นั่นเองนะผมส่วนมือปืนผมเหลือ3คนดูสิว่าจะจัดการได้หรือเปล่า นี่เลยยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห easy จัดนะครับทุกคนเฮ้ยมาดูคนต่อไปก็คือใครเอ่ยเป็นไวกิ้งครับผมนักรบไวกิ้งโอ้โหผู้ห้าวหาญเลยเดี๋ยวนี้ถือขวานคู่นะครับดูสิว่าจะสู้กับตัวที่พี่จะเอามาได้หรือเปล่านั่นก็คือ raptor ครับผม raptor นะผมปะทะกับไวกิ้งดูสิว่า raptor พี่เนี่ย จะสู้ไวกิ้งได้หรือเปล่าครับผม มาเริ่มเลยครับผมอุ้ย ไวกิ้งแบบกระโดดใส่อุ้ยกระโดดใส่ เอาไงครับผมจังหวะนี้อุ้ยแพ้ครับผมโอ้โห โดนไวกิ้งเฉาะหัวตายครับผม raptor พี่อ๋อเดี๋ยว มาดูสิว่าโอ้โห raptor เราไม่น่าไหวแล้วผมเราขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเอาสักทีหนึ่งก่อน raptor เพื่อนจัดการเฮ้ยทำไม raptor ผมเป็นง่อยโอ้โห เฮ้ยชนะเลยเอ้า raptor พี่ชนะครับผมทุกคนอะไรวะเนี่ยชนะแบบงงๆมา รอบนี้ผมโอ้โหมีเด็กแว้นเด็กเวนกี่คนวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8คนนะผมแล้วก็ไอตัวนี้อีก1คนนะผมเราจะเอาทหารม้าในการชนะนะผมเราจะเอาทหารม้าในการเอาชนะเด็กแว้นได้หรือเปล่าผมมาดูกันเลย ทีมแทง ไปเลยครับผมทหารม้าต้องสู้ได้อยู่แล้วผมแต่ทำไมมันนอนอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โห เอาละครับทหารม้าพี่ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะเลยครับผม อะไรวะเนี่ยเด็กแว้นตายซะ ไอพวกเด็กแว้นครับผมเรียบร้อยครับผมดูทหารมาพี่จัดการโอ้โหโคตร easy ครับผมต่อไปเป็นอัศวินครับผมโอ้โหอีกแล้วอัศวินอีกแล้วนะอัศวินนี่ต้องเจอกับมือปืนที่บอกได้เลยว่ายิงแม่นที่สุดในประวัติศาสตร์นะ นี่เป็นไงกิ้งไปเลยครับผมโอ้โห เอาไงวะเนี่ยอุ้ยยังเหลืออีก3ตัวครับผม โอ้โหใส่ลูกกระสุนนานมากนี่มันปืนใน สงครามหรือเปล่าวะเนี่ย ปืนสงครามในตำนานหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยชนะครับผมโอ้โหโคตร easy เป็นไงแผนการพี่แม่งโคตรได้ผลนะเดี๋ยวเฮ้ย รอบนี้สู้กับ ชาวบ้านธรรมดาเหรอ เราจะไม่แบบรังแกเขาเกินไปหรือเปล่าวะมีอีกไหม ไม่น่ามีแล้วนะเอาจริงดิผมจะเอาเป็น ปีศาจมาสู้เลยแล้วกัน1คน2คนไปเลยมา มีปีศาจตัวนี้ครับผม ปีศาจผู้โหดร้าย กับใครวะเนี่ยปีศาจผู้ใช้ไฟฟ้าเป็นอาวุธ นี่เลยโอ้โหฟ้าผ่าโอ้โหเรียบร้อยครับผมตายไปหมดครับผมชาวบ้านเอาไงวะเนี่ยปีศาจพี่จัดการไป โอ้โหปีศาจโหดร้ายมาก โอ้โหเฉาะไปทีละคน โอ้โหดูดิ โอ้โหไม่เกรงกลัวชาวบ้านเลยชาวบ้านก็ไม่เกรงกลัวปีศาจเลยนะครับผม สู้ขาดใจครับผมเหลือตัวสุดท้ายแล้วนั่งทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โดนฟันปิดฉากไปอย่างสวยงามนี่เลยโอ้โห ตายอย่างมีเกียรตินะครับผมมาดูแมปต่อไปเฮ้ยเป็นจอมเวทของไทยบ้านหรือเปล่าวะเนี่ยเอ้ยจอมเวทครับผมดูสิว่าจอมเวทพี่จะชนะตัวนี้ได้หรือเปล่าพี่ว่าจอมเวทเนี่ยมันต้องสู้กับอะไรดีไว้ทุกคนผมว่าจอมเวทเนี่ยต้องสู้กับนักโยนหินมืออาชีพนะครับผมแล้วก็โล่หนึ่งคนจัดการนี่เลยเป็นไงโอ้โหแผนการพี่แม่งโคตรได้ผลนะเป็นไง IQ 8 ล้านพี่โอ้โหอัศวินยืนเป็นกองขนาดนี้โอ้โหเหมือนโบลิ่งเลยแฮะพี่ก็จะจัดให้เหมือนโบลิ่งเลยแล้วกันพี่เอาไทยบ้านนี่แหละไปสู้จัดการมันเพื่อน นี่เลยปาหินแล้วก็โดนอัศวินฟันโอ้โหไม่ไหวครับผม reload ไม่ทัน ผมว่าไม่น่ารอดนะผม cooldown นานเกินนะผมสำหรับไทยบ้านนะผมผมเอานี่ไปแล้วกันแค่นี้โลกก็สงบ เป็นไง โอ้โหเฮ้ยมันเหลือเยอะอยู่เว้ยมันเหลือกี่คนวะเหลือ5คนครับผมไม่รู้ว่าปืนพี่จะยิงทันหรือเปล่าโอ้โหไม่ทันครับผมโดนจิ้มโอ้ยเฮ้ยไหวทันโอ้โหชนะครับผมโอ้โหชนะอย่างฉิวเฉียดเลยนะเกือบตายครับผมโอ้โหมาต่อไปเป็นแมปหิมะครับผมอันนี้คือตัวอะไรวะเนี่ยอุ้ยเป็นธนูหิมะครับผมโอ้โหแล้วก็พลธนูของงูพลธนูงูแล้วก็พลธนูปกตินะครับผมผมจะเอาโล่ไปก่อนเลยแล้วกันโล่นะครับผมมายืนข้างหน้านะครับผม แล้วก็เทพเจ้าไว้ผมบอกเลยว่าเทพเจ้าพี่นี่ตัวเดียวก็เก็บหมดนะครับผมนี่เลยโอ้โห ดูดิ สายฟ้าโคตรโกงโอ้โหทีเดียวแบบ ไหลตายหมดเลยนะผมพี่ลองเอาเทพเจ้าไปดีกว่าครับผมเทพเจ้าบอกเลยว่า3คนก็พอดูสายฟ้าซะก่อน โคตรได้เปรียบครับผม แบบยังไม่ถึงตัวเลยตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสายฟ้าแบบ โอ้โหโจมตีทีเดียวแบบโอ้โหไหลไปหาตัวอื่นด้วยนะผมทุกคนแบบโคตรโกงอ่ะ ดูดิโกงจัดอ่ะตัวเนี้ย จัดการมันเพื่อนโอ้โหเหลืออีกเยอะเลยโอ้โหดูดิ โกงเกิน โอ้โห โคตรโกง พี่เจอตัวเมนละเมนหรือเปล่าวะเนี่ย โคตรโกงเลยเว้ยทุกคนเหลือตัวไหนวะเนี่ยตัวสุดท้าย อยู่ที่ไหนกันโอ้ยอยู่นี่เอง2ตัวสุดท้ายครับผมโจมตีไป เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมโดนเทพเจ้าสุดพี่จัดการ โอ้ย เป็น คนที่ถือขวาน2อันเลย เจอกับอะไรดีอะ คนขายพิษแล้วกัน Poison Seller เป็นไง Poison Seller พี่แล้วพี่เอาสุดได้ไงพี่ควบคุมเองด้วยไง อุ้ย อุ้ยพี่ตกตาย ทำไมมันอ่อนแอจังวะไอตัวนี้ไม่ไหวครับผมพี่เอาคนประหารชีวิตเลยแล้วกันมา โอ้ยบอกเลยว่าตายอุ้ย เฮ้ย ส่วนที่เดียวตายเลยเหรอน้องจะโกงเกินไปไหม raptor 2ตัวไปเลยเป็นไงสู้ raptor ได้หรือเปล่านี่เลยเอา raptor ตายไป1ตัวครับผมแล้วก็ชนะไปครับผมโอ้โหนึกว่าจะแพ้ซะอีกโอ้โหทำไมเขาตึงอุ้ยช้างกี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4 5 5ตัวครับผม เราจะเอาตัวอะไรมาหยุดช้างดีรีเจนซี่อันนี้คืออะไรวะอันนี้คือตัวอะไรเนี่ยขี้เมาเหรอ ไม่ไหวครับ ช้างเยอะขนาดนี้พี่จะเอาโหมดส spooky มาแล้วกันเป็นผีครับผมเป็นผีจัดการมันเลยผีดูสิว่าเจ้าจะสู้ช้างทั้งหมดได้หรือไม่นี่เลยยิง อุ้ยติดไฟด้วย โอ้ยเฮ้ยมีดปักตายไปโอ้โห จังโหดอุ้ย แต่โดนชนแป๊บเดียวตายเลยครับผมทุกคน ไม่น่าไหวครับอันนี้เหมือนผมจะเจออันนี้เฮ้ยนี่ทุกคน ป้อมปืน นะผมแล้วก็พลปืนอีกมากมาย ดูสิว่าช้างจะสู้ไหวหรือเปล่านะผมสำหรับป้อมปืนเคลื่อนที่อันนี้นะครับ มาดูที่ว่าป้อมปืนมันจะยิงยังไง มันจะหมุนหรือเปล่าเอาแล้วผมป้อมปืนหมุน หมุนแล้วหมุนแล้วก็ยิง ยิงอุ้ย โดนชน ไม่เป็นไรครับผมยังยิงได้ นี่เลยช้างตายครับผมอุ้ยเหลือ2ตัวสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยเหลือตัวเดียวครับผม บอกเลยว่าป้อมปืนพี่มันโหดมากเลย นี่เลยเป็นไงจบเกมอย่างสวยงามโอ้โหโคตรโหดอุ้ยมีช้างแล้วก็เด็กแว้นเว้ยช้างแล้วก็เด็กแว้นเหรอเจอเทพเจ้าพี่หน่อยเป็นไง <laughs> แค่ตัวเดียวพอแค่2ตัวพอผมแล้วก็ปืนยิงช้างทะลุ นี่ไงช้างตายเลยไงทีเดียวเอ้ยทำไมช้างไม่ตาย มันแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอยิงไปครับผม พลปืนพี่ตายหรือยังวะ มันน่าจะตายแล้วนะ โอ้โห ไม่น่าไหวครับผม อุ้ยสุดพี่ยังเอาอยู่ สุดพี่ยังไม่ตายเว้ย2คน ยังสู้กับช้างอยู่นะครับอุ้ย ช้างกำลังบี้อยู่ตอนนี้ เหลือตัวเดียวแล้วผมไม่น่าไหวครับผมโอ้โหยืดเยื้อมากเลย พี่จะเอา อะไรดี เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยอันนี้คือ คนยิงดึง <laughs> คืออะไรวะเนี่ยดึงไม่ให้ตัวเองตายเฮ้ยไม่ตายเว้ยทุกคน ดึงช้างตายแล้วผมทุกคนโอ้โหโคตรโหด นี่เลยดึงช้างไว้ครับผม อย่าจากฉันไปเลยดึงไว้ ช้างตายหรือเปล่าจังหวะนี้อุ้ยเด็กแว้นมาครับผมอุ้ย เลยตุ้มเป๊ะเลย เป็นไงเอาไงผมจังหวะนี้ อุ้ยฝั่งผมยังเอาอยู่ช้างยังขยับไปไหนไม่ได้ครับผมโดนดึงอยู่ตอนนี้ ช้างจะรอดหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้โอ้โหโดนดึงไปแล้วช้างพยายามจะหนี แต่สู้แรงคนไม่ได้คนเยอะเกิน ช้างทำอะไรไม่ได้ผมตอนนี้ช้างยืนนิ่งครับผม อุ้ยเหมือนช้างจะเจ็บ เหลือคนอีกเยอะครับผมกำลังดึงช้างแล้วก็ชนะไปอย่าง easy อุ้ย ตึงอยู่นะเนี่ยอุ้ย มาดูรอบนี้ครับผม เป็นคนขายพิษแล้วก็โล่ ต้องเจอจอมเวทพี่แล้วแหละ จอมเวทจัดการ เหยื่อ ไม่ไหวครับผมโอ้โห โหดเกินนะครับโล่มันต้องเจอเวทมนต์หรือเปล่าไม่เอาดีกว่านี่เลยตัวเดิมครับผม ปืน มือปืนในตำนาน เฮ้ยเอาไงผมจังหวะนี้เมา <laughs> มือปืนเมาแล้วผมยิงโดนหรือเปล่า ยิงได้หรือเปล่าอุ้ยตายตายเยอะเลยครับผมเดี๋ยวตัวเดียวตัวสุดท้ายเฮือตายโอ้โหสู้ไม่ได้อย่างนี้ต้องเจออะไรดีวะนี่เลยคนยิงแล้วก็ดึงคนยิงดึง <laughs> อะไรวะเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวเราไม่มีแผนการอะไรเลยนะผมจังหวะนี้นะครับเอานี่เลยโล่ไปครับผมแล้วก็เทพเจ้าครับผมคนเดียวก็พอแล้วแล้วก็ปืนนะครับผมเทพเจ้าดูแล้วผมเทพเจ้าอุ้ยทีเดียวเก็บเกือบหมดครับผม โอ้โหเทพเจ้าแบบโคตรตึงเทพเจ้าแม่งตึงจัดเลยอะโอ้โหคนเดียวเก็บเกือบหมดครับผมโอ้โหแบบนี้เป็นของเขาจริงๆครับผม เฮ้ยอันนี้ใครวะเนี่ยอัศวินโล่เต็มยศเลยเว้ยโล่เต็มขนาดนี้ต้องเจอใครดีครับผมในงบ650 บาทนินจาเว้ยนินจาแล้วก็นักดาบ จัดการ นี่เลยอุ้ยตาย ไม่น่าไหวครับผมเอาอะไรดีล่ะในงบ650 บาทเฮ้ยอันนี้คือใครวะอ๋อไม่ได้ครับผมผมได้คนนี้แล้วกันเขาคือใครเขาคือเผ่าอะไร อ้าวแล้วเขาก็ตายแบบยังไม่ได้ตอบคำถามพี่เลยนะเฮ้ยอันนี้คือผีเสื้อหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่นี่เลยเคียวจัดการเพื่อนนี่ไง เคียวใจเกี่ยวอัศวิน ค้างตรงนี้เลยครับผมโอ้โห มา พี่ควบคุมเองน้องลงมาซะดีๆหรือจะลงด้วยน้ำตาพี่จะตีตูดน้องให้ลาย นี่เลย มาดิพี่จะตีตูดน้องให้ลายกระโดดได้หรือเปล่า นี่เลย เป็นไง พี่จะตีตูดน้องให้ลายโอ้โหเรียบร้อยครับผมโดนเคียวปักตูดตายไปเฮ้ยอันนี้ใครวะเนี่ยคนขายพิษเออ คนขายพิษต้องเจอคนนี้อีกแล้วบอกเลยว่าเขาคนนี้คือตำนานที่ยังมีลมหายใจนั่นก็คือเทพเจ้าครับผมเอ้ยเทพเจ้าบอกเลยว่าเทพของพี่ที่มันเก่งจริงๆครับผมโอ้โหต่อให้มีคนเป็นร้อยก็จัดการได้อย่างแป๊บเดียวไม่เชื่อมาดูนะครับไม่เชื่อมาดูทีเดียวตายหมดเลยนะดูเอาโอ้จริงครับผมทีเดียวตายหมดเลยมาถึงฝั่งผมหยอกโอ้โหเห็นไหม โกงมากเลยแบบโอ้โหดูดิ แบบโยนนี้โดนก็คือตายอะครับทุกคนคือมันไหลไปเรื่อยๆเลยนะคือมันเชื่อมต่อทุกคนอะเฮ้ยมาอีกแล้วอย่างนี้เหรอเรียงกันอย่างนี้ก็เจอพี่อีกแล้วดิน้องใครจะสู้เทพเจ้าพี่ได้ล่ะน้องเอ๋ยมาแล้วก็โลอีก4คนอุ้ยแต่พวกนี้มันกระโดดว่ะพวกไวกิ้งมันกระโดดว่ะทุกคนแต่มันจะเอาเทพเจ้าพี่ไหวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ อุ้ยเทพเจ้าพี่ยังตึง ตึงอยู่ตึงอยู่อุ้ยโดนตุ๋ยท้องตายเว้ยทุกคนไอ้พวกนี้มันชนว่ะต้องเจอกับวัวพี่ละวัวชนกลายเป็นมหาลัยวัวชนเอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> มา วัวพี่พุ่งชนแต่ไม่โดนตอนนี้จังหวะนี้อุ้ยพุ่งชนใส่วัวพี่แต่วัวพี่ยังแข็งแกร่งแข็งแกร่งอยู่วัวพี่ยังแข็งแกร่งอยู่ยังไม่เป็นไรแต่ตอนนี้นอนไปละ อ้าวตายเรียบร้อยถ้ามันพุ่งชนมาอย่างนี้นะผมมีวิธีแก้ก็คือออกเกม ห <laughs> ยอกหยอกหยอกครับผม ถ้าพุ่งชนมาอย่างนี้เราต้องเอาตัวที่มันบินได้ใช่ไหมตัวที่มันบินได้ก็มีไม่กี่ตัวนะแล้วก็ผมก็หาไม่เจอด้วย นะครับมันคือตัวอะไรวะไม่รู้เดี๋ยวเอาปีศาจมาดีกว่านี่เลยปีศาจพี่ อุ้ยดูดิ skill อะไรวะเนี่ย บอกเลยว่าแค่ตัวเดียวก็จัดการได้หมดแล้วหรือเปล่าอุ้ยโคตรเก่ง อุ้ยโคตรเก่งเลยเว้ยปีศาจพี่เอาแต่ อุ้ย ทำไมเป็นงี้วะโดนชกทีเดียว หงายเงือบไปเลยนะผมพี่ต้องเอาแบบกองทัพที่มีโล่ด้วยกันนะครับหลังจากที่ดูสถานการณ์มาแล้วพี่ต้องเอาคนนี้นี่เลย คนยิงลูกโป่ง แต่มันยิงไม่โดนเลยฮะมันไม่น่าจะรอดนะครับทุกคน มีอัศวินหรือเปล่าไวกิ้งนี่มันเก่งใช่ไหมมันล่าเก่งงั้นก็เจอกับ raptor หน่อยละกันนี่เลย ล่าเก่งขนาดไหนก็ต้องแพ้ให้ raptor นี่เลย เพราะ raptor คือยอดแห่งนักล่าตัวจริง ในยุคแห่งไดโนเสาร์นี่เลยเป็นไง สู้พี่ได้ยังไงเป็นไงเน้นจำนวนไม่เน้นคุณภาพอุ้ยมีวัวถึงกี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 ตัว7 ตัวที่สู้กับวัวได้กัปตันมาเลยบอกเลยว่ากัปตันพี่นี่ตึงนะเป็นบอกเลยว่าเป็นราชาโจรสลัดครับผมทุกคนจัดการมันราชาโจรสลัดฉันเชื่อมั่นในตัวนายจัดการเจ้าวัว7 ตัวซะถึงนายจะมีแค่ เพียงเล็กน้อย แต่เรามั่นใจ ในกัปตันของเรากัปตันสู้เขา นายต้องชนะแต่ทำไมมัน อุ้ย เหมือนจะสู้ได้นะผมอุ้ยเหลือตัวสุดท้ายแล้วผมวัวเอายังไงเรียบร้อยครับผมวัวตายโดนกระจับทุยโดนกัปตันจัดการครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ